มันจะเป็นกางเกงสวยมาก
อ่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนนกกอกนะวันนี้มาดู
นี่
ยายรองนะ กับน้าต่ายมาดูสินค้านะทางร้านป้าแตนนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้สำหรับคลิปนี้นะคะน้าต่ายขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ ช่องน้าต่ายกกอกด้วยนะคะฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ เล็กๆน้อยๆของทุกๆท่านด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
มีเสียงอ่อนด้วยเอายายคือมีมาเบิ้ง นี่น้าต่ายได้น้าต่ายได้ไปแล้วเนาะแบบนี้แต่แต่มันเป็น
ยายยาย แต่มันคนละลายเนาะ
ใช่ค่ะมันเป็น
คนละลาย
ลายตรง
ขอบคุณ เอฟ ซี ท่านหนึ่งด้วยนะคะท่านไม่ประสงค์จะออกนามซื้อให้น้าต่ายนะคะ
ใช่ลายลายตรงนะหมดแล้วเหลือแค่ลายอันนี้
นี่
แต่ละตัวสิบเอ็ดตัวเหลือสามตัว
มากินกาแฟ ไม่ ไม่ใช่นี่ น้องเขาบอกว่าเหลือ
เหลือแค่สามตัว
เหลือแค่สามตัวนะคะนี่มันจะเป็นแบบนี้นะ
ใช่
นี่มันจะเป็นแบบนี้เอวสามสิบสองนะคะอันนี้เอวสามสิบสอง
ค่ะ
นี่
นี่สวยหน้าต่ายใส่เมื่อวานสวย
ใส่สบาย ใส่สบายใส่สบาย
หุ่นหุ่นก็ได้ค่ะ คอยก็ยังจะได้อะ
แต่เป็นผ้ายกแต่แต่ถ้าเป็นผ้าแบบนี้ ก็ก็เหลือไม่เยอะแล้วเนาะ
ค่ะผ้าดักแด้
ผ้าดักแด้ นี่อันนี้เอวเอวสามสิบสอง
อืม ทรงเหมือนกันนะคะแตกต่างกันแค่ผ้าเนาะแตกต่างกันแค่เนื้อผ้านะคะ
ใช่แค่ผ้าแล้วก็สีเนาะ
ใช่ค่ะ ผ้าผ้าดักแด้มันจะมีหลายหลายสีแล้วก็หลายลายเนาะ
ใช่
หลากหลายลายนะคะแต่ผ้ายกมุกมันจะมีสีเดียวแล้วก็แตกต่างกันแค่ลายนะคะ
ใช่เหลือสามตัวสุดท้ายเหลือไซส์เอวเท่าไหร่ เอวสามสิบ
ผ้า ผ้านิ่มมาก
เอวสามสิบกับสามสี่สามสอง
อ๋อมีมีเอวถึงสามสิบสี่เนาะ
สามสี่
สำหรับ ใครที่ต้องการไซส์ใหญ่นะคะ มีถามเข้ามาถึงเอวสามสิบหกเลยนะ นี่นะคะ
มันต้อง ต้องตัดก่อนเนาะ
ค่ะใช่
ต้องโทรมาสั่งก่อนนะคะ
สั่งตัดเนาะ อุ้ย ก็ อันนี้จะเป็นผ้าดักแด้นะคะ ส่วนส่วนผ้า ผ้าคามยกมุกเห็นน้าต่ายใส่แล้วสวยมากเมื่อวาน เป็นเป็นกางเกงแบบนี้นะคะแต่ลายของน้าต่ายจะเป็นลาย ลายขึ้นนะคะลายตรง ไม่ใช่ลายขวางแบบนี้นะคะเหลือแค่สามตัวสุดท้ายนะคะ
เฮ้ย วาง นั่น
ฮะ
เขาไม่ได้ทำงานมัน
เหรอ
อืมเขาบอก
อ่ะ
เออเออเออเอ้เลยเอ้เลย
โอเค
นี่มาไลฟ์ขายของสั่งมาได้ไป ร้านเคยกันแบบ
โอเค
ร้านเคยกัน พูดมาแล้ว
พอสำหรับเสื้อตัวนี้นะคะเสื้อเสื้อแบบนี้นะคะก็จะเป็นเสื้อคลุมนะเหลือแค่สองตัวนะคะ
ข้างในน่าจะหมดพัน ที่คุณหมด
เหลือแค่สองตัวเด้อ ผ้านิ่มมากนะคะ สวย ผ้า ผ้า เอ่อ ผ้าคามยกมุกเหมือนกันนะคะ แต่มันจะเป็นหลากหลายสีเนาะ ตัวนี้นะคะ นิ่ม นิ่มมาก ผ้าเดียวกันกับผ้ากางเกงเลยนะคะ อืม จะมี จะมีชุดด้วยนะคะ ชุดก็เป็นชุดผ้าดักแด้นะคะ ชุดละสองพัน แต่ป้ายัง ยังไม่ได้ไลฟ์ขายเนาะ เดี๋ยวรอดูนะ ก็มีหลากหลายสินค้านะคะ ถ้า เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะคะ ก็สามารถ ไลน์ แอดป้าแตนแปดเก้าเข้ามาได้เลยเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ